AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มนะครับผม มาพบกันยามเช้าๆ ของช่วงหน้าฝนครับผม ครึ้มทั้งวัน ฝนตกเกือบทั้งวันครับ บางทีก็ตกบางช่วง ช่วงสายช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ตกทุกวันเลย มองไม่เห็นภูเขาแล้วครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา มาย้ายผักสลัด จากข้างในอะครับ เอามาตั้งโชว์ข้างนอก แล้วก็ ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน อีกรอบนึง เป็นรอบที่สองละ ใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็จะใช้ ใยมะพร้าวหยาบเนี่ยนะครับใยมะพร้าวเนี่ยแหละ เอามาคลุมหน้าดินอีกทีเพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันให้เศษดินอะไรต่างๆอะครับ มันกระเด็น แล้วมันก็จะเก็บความชื้น ความชื้นของ เอ่อของดินเราไว้ด้วย สาเหตุถ้าเราไม่คลุมดินมันจะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็จะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีพวกเศษปุ๋ยเศษอะไรต่างๆ มันกระเด็นเวลาฝนตกหนักๆครับ มันก็จะเด็นตามขอบหมดเลย แต่ถ้าเราหาอะไรมาคลุม อ่าสักครู่นะครับ มีรถยนต์ผ่าน โอเค แต่ถ้าเราหาอะไรมาคุมอะครับ มันก็จะลดการกระเด็นต่างๆของของของดินได้ เศษดินต่างๆได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าถามผมผมชอบหน้าไหนที่สุดก็คงจะเป็นหน้าหนาว หน้าที่รองลงมาก็จะเป็นหน้าฝน แต่หน้าฝนเนี้ย เราจะต้องระวังเรื่อง เรื่องพวกโรคเชื้อราต่างๆอะครับผมที่มันจะเกิดตามมา หน้าที่ไม่ชอบที่สุดเลยก็คือหน้าร้อนเนี่ยครับ อันดับแรกก็คือหนึ่งเปลืองน้ำมากขึ้น อันดับที่สองก็คือ มันร้อนจัดเกินไปอะครับ ประเทศไทยเราตอนนี้ ในทุกๆปีผมว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆ พอร้อนหนักๆเข้าอะครับ ผักมันก็เจริญเติบโตช้า หรือไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ทั้งๆที่เราจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอ่อดูแลมันอย่างใจจดใจจ่อมากขึ้น ดูแลแบบเอาใจใส่มันหนักมากขึ้นนะครับ ในช่วงของหน้าร้อน หน้าในแต่ละหน้ามันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ หน้าฝนมันก็ดีตรงที่หนึ่งเราประหยัดน้ำ save น้ำ save ค่าน้ำได้เยอะ save ต้นทุนอย่างเงี้ยครับ เอ่อแต่มันจะไม่ค่อยมีแสงแดด มันก็ทำให้ผักเราโตช้าเหมือนกัน เพราะว่า กระบวนการของแสงแดดก็เป็นกระบวนการหนึ่งในในการทำให้ผักสลัดเจริญเติบโตครับผม ลองลองมาจากพวกดินธาตุอาหารแล้วก็ปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีแสงแดดนี่แหละ ที่อาจจะต้องเป็นตัวช่วยทำให้ผักสลัดเราเจริญเติบโตได้ได้ดีมากขึ้นประมาณนั้นครับ โอเค วันนี้ ไม่มีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้าจะพูดง่ายๆก็เหมือน เหมือน vlog อะครับเหมือน vlog พาเพื่อนๆชมนู่นชมนี่ตามบรรยากาศของ ชนบท เอ่อจะว่าชนบทก็ไม่เชิงอะครับมันมันมันอยู่ไม่ห่างจากตัวเมือง เท่าไหร่สักสี่ห้าโลเองมั้งครับมันจะเป็นถนนสายรอง ที่จะมี